สวัสดีครับเพื่อนครับวันนี้ช่างกับผมพาเพื่อนมาซ่อมพัดลม อาตาลิสิบแปดนิ้วนะครับอาการ ไม่มีแรงครับเดี๋ยวมาดูกันเลยครับผมมันจะเป็นเครื่องใหญ่นะครับ สิบแปดนิ้วแล้วดูตรงไหนครับดูตรงนี้ครับผม หลายคนถามว่า อ่าเราดูตรงไหนสิบแปดนิ้วนะครับ นี่ครับเราจะดู อันนี้ กินไฟอยู่ที่ แปดสิบเอ็ดวัตต์รุ่นรุ่นนี้ครับนี่ ดูรุ่นตรงนี้ครับ พัดลมตั้งโต๊ะสิบแปดนิ้วนะครับ สิบแปดนิ้วนี่ก็เขียนชื่อรุ่นไว้ ครับก็ดูประมาณนี้นะครับตรงนี้นะครับตรงฉลาก แล้วก็จะมาเสียบ แล้วก็จะทดลองดู ก็เสียบปลั๊กครับผมใส่รองเท้าแล้วก็เด็กๆอย่าลอกเลียนแบบนะครับเป็นการสาธิตเพื่อนได้ดูกัน เสร็จแล้วกดปุ่มครับเบอร์หนึ่งครับ เบอร์หนึ่งหมุนนะครับนี่ รู้สึกว่าคอจะหันได้อิสระเกินไปนะครับผมว่าต้องมีอะไรหักครับนี่ สังเกตนะครับดู
ข้าวกลางปีสองโล
ลองสตาร์ทเบอร์สองดูนะครับ เบอร์สองแรงขึ้นมาหน่อยเบอร์สาม ลักษณะซีเสื่อมนะครับแต่ผมไม่รู้ว่าแกนมันสึกหรือเปล่า ก็ถอดปลั๊กนะครับแล้วก็ พัดลมสายไม่ขาดนะครับเรา test ถ้าพัดลมเงียบนะครับลอง test ที่สายนะครับแล้วก็ test ที่สวิตช์นะครับว่าสวิตช์ทำงานหรือเปล่านะครับโดยการ ใช้มิเตอร์วัดนะครับตอนนี้เราจะถอดตรงนี้ออกน็อตหนึ่งตัวแล้วก็สองตัวนี้นะครับ ผมงัดตรงนี้ออกนะครับ จะเห็นน็อตตัวหนึ่งตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วก็หมุนน็อตตัวนี้ออกด้วยนะครับ ครับแล้วก็ดึงออกมา มาดูกันว่าทำไมมันสาย อ๋อ ที่มันสายหันไปหันมาได้เพราะว่า สปริงคอมันหลุดหายครับตรงนี้จะมีสปริงคออยู่ตรงนี้ ครับมันถึง หมุนได้ปกติเนี่ยปกติมันจะหมุนไม่ได้นะครับ มันจะดังแก๊ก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 ตรงนี้ เสร็จแล้วก็นำตะแกรงนี้ออกโดยการงัดออกนะครับ เพื่อนๆที่รู้แล้วก็เลยไปเลยก็ได้ครับเพราะอ่า บางทีมันก็ง่ายเกินไปนะครับถ้ายังไม่รู้อยากจะดูก็ดูไปเรื่อยๆครับตัวนี้หมุนมาทางนี้นะครับ ต้องหมุนให้ถูกทางครับตัวนี้ ดึงออกส่วนตัวนี้หมุนมาฝั่งนี้นะครับคนละฝั่งกัน ดึงออก ขันน็อตสี่ตัวออกนะครับ เสร็จแล้วก็ดึงตัวนี้ออกเก็บน็อตไว้ให้ดีนะครับอย่าให้หาย หมุนดูครับ ลักษณะ มันหมุนคล่องนะครับอ๋อเป็นลูกปืนครับเนี่ย นี่ครับ ตัวนี้เราก็ไม่ต้องเปลี่ยนบูชใหม่นะครับมันเป็นตลับลูกปืนถือว่าง่ายเลยนะครับ C เสื่อมนะครับ C ใช้ หนึ่งจุดห้า ไมโครนะครับ เราจะดูค่าอยู่ตรงนี้ครับ หนึ่งจุดห้า นะครับ ยู เอฟ ตรงนี้นะครับ สี่ร้อยโวลต์นะครับดูสองอย่างนี้ก็พอ ถ้าเป็นพื้นปูนหาไม้รองนะครับแล้วก็ใส่รองเท้าด้วยนะครับ เราจะถอดตัวนี้ออกเราจะซ่อมคอตรงนี้ให้ลูกค้าครับนี่ที่มันหมุนไปหมุนมาเดี๋ยวมาดูกัน เสร็จแล้วก็หมุนน็อตออกเก็บไว้ให้ดีนะครับถ้าไม่อยากให้มันหายนะครับมีเทคนิคนะครับเราก็ใส่ไว้เหมือนเดิมอย่างนี้ หมุนไปสักนิดหนึ่ง ตรงนี้จะเป็น กิ๊บอันนี้รองหัวอยู่ครับเราก็ถอดออกจะเป็นกิ๊บล็อกตรงนี้หนึ่งตัว กิ๊บล็อกตัวนี้ต้องใช้ไขควงปากแบนตัวเล็กนะครับงัดออกอย่างนี้เนาะ ครับ ผมใช้ตะปูงัดนะครับไม่ได้เอามือรองไว้นะครับกระเด็นหายไปแล้วครับ ถ้าเพื่อนไม่มีอะไรนะครับต้องระวังนะครับเพราะว่าถ้ากระเด็นหายแล้วมันจะไม่มีอะไรเกาะเหมือนเดิม นี่ครับพอเราถอดออกมาเสร็จนะครับเราก็จะเห็น ตัวนี้นะครับที่เป็นตัวล็อกคอไม่ให้มันดัง เรามาดูสปริงตัวนี้นะครับสปริงตัวนี้มันยังอยู่ไหม ถ้าอยู่เราก็หาลูกปืนนะครับมาใส่ ครับมันจะเป็นสปริงเล็กๆอยู่ในรูนี่เราแกะดูก่อน ว่ามีสปริงเหลืออยู่หรือเปล่าเดี๋ยวผมจะออกมาให้ดูนะครับ เทออกมาแล้วหลุดหายไปแล้ว นี่ครับ นี่ครับมันจะอยู่นี้ นี่อยู่นี้ พอเสร็จแล้วเราก็ นี่ครับมันจะมาล็อกกับเจ้าคอตัวนี้นะครับนี่เป็น มันคล้ายๆเป็นเขี้ยวนะครับเป็นเขี้ยว นี่ครับเป็นเขี้ยวเป็นร่องอยู่ตรงนี้นี่บริเวณนี้นะครับนี่ เวลาเราหมุนมันจะเข้าเข้าร่องมันครับมันจะเป็น เดี๋ยวผมให้ดูชัดๆนี่ครับเป็นหยักๆอยู่ตรงนี้นี่นี่ตรงนี้ครับ โอเค เดี๋ยว ทีนี้นะครับคอมันอยู่งี้เนาะ ครับตัวนี้มันก็ จะมีลูกปืนนะครับขัดอยู่ดังแก๊ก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 นะครับ แล้วก็หาลูกปืนเล็กๆมาใส่รูนี้นะครับ คำเพิ่นครับก็เราจะมาหา ลูกปืนแบบนี้นะครับ เป็นลูกกลมๆเล็กๆนี้นะครับ ทีนี้เราไอ้ตัวนี้นะครับมันเป็นรูเล็กนะครับมันต้องหาตัวเล็กนะครับตัวนี้เป็น ลูกปืน ลูกปืนในแกนสายนะครับมันเลยใส่กันไม่ได้ ผมก็ทำการ รื้อหานะครับแบบ นะครับ เก็บไว้เยอะขนาดนี้นะครับ ของเก่าของแก่ มันพาออกมาแล้วก็จะมีน็อตมีอะไรนะครับเราก็เก็บไว้ หายังไงก็ไม่เห็นนะครับมันหายากเพราะว่าลูกมันเล็กนะครับ หาไปหามาไปเจอเศษตะกั่ว <laughs> นะ เอาเลยนะครับเป็นเศษตะกั่วที่เราไล่แล้วมันตกลงเป็นก้อนๆอย่างเงี้ยครับ จับมาเลย ลองมาใส่ดูที่รูเนี่ยอันนี้จะเป็นสปริงอยู่ในนี้ครับเนี่ย สปริงอย่างเงี้ยนะ ตัวเล็กสปริงก็ เอาสปริงไอ้
ไม่รู้มันขอ
แกนสายมาใส่ก็ไม่ได้นะครับ มันใหญ่เกินต้องสปริงของมันเลย อันนี้ลูกตะกั่วที่ผมไล่แล้วที่มันเป็นก้อนเล็กๆมันตกแปะลงไปนะครับผมก็จับมาใส่เลย
มากูไม่เล่นแล้วนะกูไปดูติ๊กต็อกละ
นะครับวางไว้ตรงบนนี้นะครับ เอ่อต้องเป็นลูกปืนเล็กๆกว่ากว่ารูนะครับเวลาเรายัดมันจะเข้าไปได้นะครับมันถึงจะ
แต่ว่าเป็นดังกัน ใจ
อ้าวหายครับ อืมครับ เวลากดลง เวลากดลงรูมันจะพุบเข้าไปในรูนะครับเนี่ยเราก็ใส่อย่างนี้เลย ใส่นี้ เรากดลงที่ร่องนะครับ เวลากดจังหวะกดนี้ต้องให้แม่นนะครับเดี๋ยวมันเด้งออก ไม่รู้ว่าจะทนหรือเปล่าลองลองเลื่อนดู ดังแก๊กแก๊กนะครับ ไม่น่ารอด น่าจะหลุดนะครับแบบนี้ เอาออกมาใหม่ดีกว่า อืมไม่กลมมันไม่กลมพอนะครับ แต่มันเข้ารูได้พอดีเลย จังหวะมันเข้าได้ก็เอาเลย ก็แหย่เข้าไปแล้วก็กดลงไปที่เบา ปุ๊บอย่างเงี้ย นะครับ น่าจะได้นะดังแก๊กๆเลย โอเคเราใส่เข้าไปเลยครับผม ครับเพื่อนๆครับก็ ตัวนี้ใช้ ซี หนึ่งจุดห้า นะครับนี่ครับไม่หนึ่งจุดห้าเนาะเราก็ ทำการตัดออกเลยครับไม่ต้องไปวัดหรอกครับเพราะว่ามันไม่หมุนนะครับ แต่เก็บไว้ใช้ได้นะครับใช้กับพัดลมสิบ สิบสามอ่าสิบสี่นิ้วได้บางตัวใช้ หนึ่งจุดสาม นะครับเราก็เก็บเอาไว้ได้ ตัวนี้ตัวละยี่สิบบาทนะครับถ้าซื้อเป็นชุดก็ สิบตัวก็สองร้อยบาทนะครับ หนึ่งจุดหนึ่งจุดห้า นะครับแล้วก็ หนึ่งจุดแปด ยี่สิบสอง บาทนะครับก็เพิ่มเป็นระดับ อ่าเป็นของ เอช บี เอช บี พี นะครับ ก็ซื้อจากบ้านหม้อนะครับก็เพื่อนๆ อยากจะได้ก็สั่งที่ผมเลยครับค่าส่งก็อยู่ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ บาทนะครับถ้า ไม่ไกลมากนะครับประมาณห้าสิบบาท นะครับแล้วแต่ระยะทาง ไม่มีซ้ายขวานะครับสามารถที่จะใส่ได้เลย วิธีการใส่นะครับก็ ส่วนมากผมจะใช้ตะหดนะครับเป็นการ เวลาใส่ก่อนก่อนจะใส่นะครับ จะมีสีแดงสีน้ำตาลสีน้ำเงินสีดำนะครับ เส้นละห้าบาทนะครับก็ราคานี้เลยครับผมไม่มี บวกเพิ่มนะครับ แล้วก็ใส่เข้าไปในนี้ก่อนอันดับแรก
ใจทำหัว
ใส่เข้าไปในสายก่อน สองเส้นเลยนะครับใส่เข้าไปเลย เสร็จแล้วก็ C หนึ่งจุดห้า นะครับนี่ หนึ่งจุดห้า จะดูตรงนี้ ตรงนี้นี่ครับ หนึ่งจุดห้า ถ้า หนึ่งจุดแปด ก็จะเป็นตัวนี้ หนึ่งจุดแปด ก็เก็บไว้ให้ดีนะครับเวลานั้นเราก็จะได้ เอามาใส่ได้เลยนะครับ แล้วก็ มันจะเป็นแบบพวกมีสายด้วยครับตัวละยี่สิบห้าบาท แต่สายก็คือเราไม่ต้องใช้หัวแรงครับเราใช้สายต่อเลยแต่ว่า ประหยัดต้นทุนนะครับตัวละยี่สิบบาทพอใน Shopee ก็มีนะครับตัวละสิบห้าบาทตัวละยี่สิบบาทสามสิบบาทมีหมดเลยครับ สั่งที่ผมก็ยี่สิบบาทครับก็ ไปซื้อที่บ้านหม้อให้นะครับก็ส่งไปเลยเก็บเงินปลายทางก็ได้นะครับหลายๆคนก็ให้เก็บเงินปลายทางก็ได้เช่นกันแต่ ค่าส่งจะเพิ่มขึ้นนิดนึงนะครับ วันนี้ขอบคุณทางด้านนู้นเนาะบอกไม่มีอะไรทางสระแก้วนะครับไม่มีอะไรสั่งแกนมาสิบตัวนะก็ บูทหนึ่งถุงนะครับแล้วก็ บูทยางหนึ่งถุงบูทเหล็กหนึ่งถุงนะครับ แกนสิบตัวก็สองร้อยบาทนะครับ ตัวละยี่สิบนะครับแกนยี่สิบ อันนี้ยี่สิบสี่นะครับอันนี้สิบแปดนิ้วยี่สิบสี่อันนี้ไม่มีร่องนะครับตัวละยี่สิบบาท นะครับ อ่าก็สั่งที่ผมได้เช่นกันเนาะ ก็สั่งมาเดี๋ยวผมไปซื้อให้นะครับหลายๆคนบอกว่าซื้อที่บ้านแพง อ่าเพราะว่า ค่าขนส่งนะครับที่บ้านค่าขนส่งเนาะ เราก็เอาหัวแรงนะครับไล่กับตะกั่วนะครับตัวนี้เราก็ใช้หัวแรงจี้ไป หัวแรงซื้อที่ผมก็ได้นะครับตัวสองร้อยยี่สิบนะครับนี่ผมใช้อยู่ใช้ไม่แพงนะครับ ก็สั่งที่ผมได้เลยหัวแรงนะครับไม่ว่าจะเป็นตะกั่ว ตะกั่วก็ยี่สิบห้าบาทนะครับขวดหนึ่งนี่ครับก็ราคานี้เลยนะครับอันนี้ก็ สามสิบบาท ถ้าจำไม่ผิดนะเพราะว่าซื้อทีลืมเลยนะครับ
How I don't know where.
ใครอยากได้ใบพัดลมไปขายนะครับใบพัดลมไปขาย เขาจะขายตั้งแต่ใบละร้อยยี่สิบนะครับถึงร้อยห้าสิบบาท ถ้าสิบหกนิ้วนะครับถ้าสั่งที่ผมก็ อยู่ที่ประมาณหกสิบบาทนะครับ ต้องสั่งสิบใบขึ้นไปนะครับเราก็ไปขายแปดสิบบาทหรือร้อยยี่สิบบาทก็ได้นะครับ ถ้าสิบแปดนิ้วก็แพงขึ้นไปหน่อยนะครับ อันนี้สำหรับใบนะครับส่งได้นะครับถ้าสิบใบขึ้นไปนะครับ เอาไปขายได้เลยนะครับถ้ามีหน้าร้านเนาะ ก็ เบอร์ไลน์เบอร์โทรศัพท์นะครับโทรมาสอบถามผมได้ที่เบอร์ศูนย์หกห้าเก้าสามศูนย์สองศูนย์หกเก้านะครับนี่นะครับที่ผมผมใส่เข้าไปนี้เนาะผมก็จะสวมเข้าไปนี้นี่ครับสวมไปนี้ นะครับมันจะสวมเข้าไปได้พอดีมันเลย มีไซส์ใหญ่ไซส์เล็กนะครับสำหรับท่อหดนะครับตัวใหญ่ๆเลยก็มีนะครับมือใหญ่ก็มีเส้นละห้าบาทเหมือนกัน นี่ก็เส้นใหญ่นี้ก็ห้าบาท เส้นเล็กแบบนี้ก็ห้าบาท ก็ดีนะครับแถวบ้านบางคนหาซื้อยาก พอเราใส่เข้าไปเราจะลนด้วยไฟแช็กนะครับมันจะหดแล้วก็รัดที่อ่านี่ครับบริเวณนี้ มันจะรัดเข้าไปเลยปื๊ดเข้าไป นี่ครับ แน่นตับเลยครับผม ประกอบส่งลูกค้าได้เลยนะครับเดี๋ยวมาประกอบแล้วก็ลองเทสดูว่าพัดลมแรงขึ้นหรือเปล่านะครับครับผมเพื่อนครับก็ผมใช้ เอาไปล้างนะครับไวไปล้างตะแกรงไปล้างแล้วก็ ประกอบด้านหลังนะครับ ทีนี้เราก็เสียบปลั๊กนะครับก็กดเบอร์หนึ่งก่อนเลยครับ นี่ครับเบอร์หนึ่ง อ่าแล้วก็ดูวิธีการสายนะครับว่าสายโอเคไหมครับ สายครบรอบหรือเปล่า ตัวนี้เบอร์หนึ่งค่อนข้างอ่อน อ่า ก็ปกตินะครับแบบนี้ปกตินะครับนี่ หมุนได้ปกติสายปกติ ก็ เราใช้วิธีอะไรที่เหลือๆทิ้งนะครับที่ว่าเรานี่ครับ เก็บเก็บไว้ครับใส่กับ พวกไว้ทุกอย่างครับนี่ครับมีทุกอย่างอย่างนี้เนี่ยคือมันยังไงก็ไม่ได้ซื้อครับผม ไงมันก็ซ่อมผ่านอยู่แล้วเพราะว่าเรามีอะไรครบซ่อมไปเรื่อยแล้วก็มีอะไรเพิ่มเรื่อยเบอร์สองครับ ครับเบอร์สองแรงปกตินะครับ ใช้ได้แล้วครับผมก็ คอนี้ก็หมุนได้ปกติแล้วไม่คาคอนคอกแรกแล้วก็แกนสายก็ไม่เสียด้วยนะครับเบอร์สามครับ นี่ครับเบอร์สามแรงเลยครับเพราะว่าเป็น ซี ใหม่นะครับนี่ โอเคเลยอย่างนี้ก็เช็ดถูให้เรียบร้อยนะครับเช็ดน้ำเช็ดคราบสกปรกออกนะครับแล้วก็ส่งลูกค้าได้เลย สำหรับ ตัวนี้นะครับเราซื้อ ซื้ออะไรอย่างเช่นเราซื้อ ซี ไปหนึ่งตัวนะครับยี่สิบบาท อ่าแล้วก็ ซื้อแค่นี้เนาะเราก็บวกค่าแรงไป จาก ยี่สิบบาทนะครับบวกค่าแรงไปสมมติว่าเราต้องการค่าแรงสักร้อยห้าสิบนะครับ อ่าอย่างเราทำมาชั่วโมงกว่า ครับก็ตีไปชั่วโมงหนึ่งชั่วโมงครึ่งแล้วกันเนาะตีเยอะๆไปเลย เราคิดค่าแรงไปหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับแล้วก็บวกอีกยี่สิบก็เป็นหนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทนะครับ หรือว่ากันเองกันเองก็หนึ่งร้อยห้าสิบบาทก็ได้นะครับง่ายๆถูกๆเลยนะครับ มันไม่ขาดทุนเยอะครับเพราะอะไรเราแค่ยี่สิบบาทเนาะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็จบแค่นี้นะครับ เห็นไหมนะครับว่าการซ่อมพัดลมไม่ยากอย่างที่เราคิดนะครับขอให้เรารู้เรียนรู้ไปเรื่อยๆนะครับกดติดตามด้านล่างและกดรูปกระดิ่งไว้ด้วยนะครับแล้ว น้าๆลุงๆเพื่อนๆจะได้เห็นเวลาผมลงคลิปต่อๆไปนะครับมีอะไรก็ค่อยๆศึกษาเรียนรู้ไปอยากได้อะไรพัดลมก็สั่งผมได้นะครับก็ถ้าหาอะไรไม่ได้ก็สั่งมาที่ผมได้เลยคลิปหน้าเจอกันใหม่ลาไปแล้วสวัสดีครับ